โอ้ย มีผู้ใดอยู่บ่จ้า มีคนอยู่บ่นี่เหรอ แม่นบ้านอ่ะอ้ายโลหะหนักบ่ แม่นบ้านโลหะหนักบ่เนี่ยฮะ
มาหาไผ่เจ้า
อุ้ยมาพอดีเลย อันมาหาอ้ายใต้กลางไหมจ้าเพิ่นอยู่บ่เนาะ
อยู่เจ้า
อุ้ยคือดีแท้เอ้ย
เชิญเชิญค่ะเชิญเจ้าเชิญเจ้าเชิญเจ้า
พาข่อยเอาไปเนี่ย จ้า ดีใจหลายๆเด้อนี่หัวเจ้า เอาไปทางไหนเจ้าก็น้ำสันตัวเจอไปน้ำสันบอกอุ้ย
เชิญเจ้าเชิญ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 ถอดเกิบถอดเกิบถอดเกิบ โอ้ยแห้งไหล
เอาอย่า
โอ้ยใจเย็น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  คือหยัง
โอ้ย ได้
เกิบเอาวางก่อนก็ได้
ฮะ
เอาเอาเกิบวางก่อนก็ได้
ไม่เขาซื้อให้
เอาวางก่อนก็ได้บ่หายบ้านบ้านบ้านนี่มีขโมย เอาวางเออเอาวางเออมันจะหายเอาวางลง
อย่าลักของข่อยเด้อ
โอ้ยจีมีไหละ จ้า
อุ้ยสวัสดีค่ะ อันนะ ข่อยเสื่อนพจมาน มาจากบ้านน้องอีเอียด อีแม่ข่อยให้มาตามมันนี่เนี่ย
กูฟังมึงรู้เรื่อง
อุ้ยเธอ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  อันนี้คนหญิงใหญ่
สวัสดีจ้า
อันนี้อีหยวยโหอีหยวยเนี่ยอย่างนี้
ซื้ออยู่ไอ้ซื้อขึ้นมาผ่านกระสู
โอ้ยอันนี้อีด้วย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ซื้อมันนอด
โอ้ยอีด้วยนี่พอหน้าเปิดทองพอหน้าเปิดเอออันนี้จะเขียว
โอ
เป็น้เป็นแฟนนอกระบบ
ย กูว่าแม่ม้าบ้านกูรถซื้อไปด้วย
อันนี้จะ ส่วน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 ข้าเจ้าจะจวย งามที่สุดในหมู่นี่เลยเจ้า
อีจ๋วย
แฟน
เออ
โอเค
หมาบ้านกูก็ซื้อจ๋วย คือกันนะวะ
เออแล้วก็นี่ คุณชายกลาง
อยากบอกเธอ รักครั้งแรก
แต่ไปหน่อยเจ้าว่ากะร้อนร้อนที่สูงป้า เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาผู้ชายยังมันรอดเนี่ย เป็นแต่เสียงนะสู อุ้ย
ยินยินดีต้อนรับสู่บ้านโลหะหนัก เดี๋ยวจะให้จวยพาไปดูห้องนะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้
เฮ้ยก็ดีแท้
ปัจจัยปัจจัยจะอันนะ
เอาใหม่เอาใหม่
เจ้า พจมานงามกับงามเนาะ
แต่บางงามสักหน่อย
สู้น้องกับได้
อืมแม่นแต่ จ่วยยังงามกว่ามันตั้งหนัก
โอ้ยเป็นเจ้าเป็นเจ้า
ได้ดี มาสอบขี้นามันเลยอ่ะอยากให้นามันโลก
ใช่เนาะ มันเล่นกับคุณชายกลางตัวเอง
อืมจะได้ดี
เขาจะอะไรดีมีแป้งมีอย่างอีกก็
นี่ นี่มีแป้งเอาก็
แป้งอย่าง
นี่นี่เป็นแป้งแป้งที่ผสมปลอดไม่อยากให้นามันพังอยากให้นามันเหมือนงามอยากให้นามันเละโอเคก่อน
โอเค
เออ
อันนี้เขาไปให้มันเนาะ
อันเนี้ยนะเอาไปให้มัน
โอเคโอเค
อืมเอาไปให้มันใจ น้ำมันจะได้โลก
น้องน้องน้องลองใจก่อนได้ก่อนเพื่อนน้องจะได้อ๋ออ๋อมาได้อ๋อมาได้
มาได้ อยากอยากให้หน้าโลกอะ
มาได้มาอ๋อโอเคมาได้มาได้
เอาไปให้มันนะจะลืมนะ
ได้ได้เจ้าเจ้าเจ้า โอเคไปให้มันก่อนเนาะ
เออ
สวย ลำบากลำบนเกิดมาเป็นคนยากคนจน อีแม่ได้อีแม่จะให้ข่อยไม่ฮือหยังกับบ่หูอึดอัดให้ขาด ใส่ข่อยว่าสั่นว่าสั่น นี่ละเสียเอาคนใส่การเป็นผัวให้เบิ่งได้เศร้าจนตะเกีย เบาแล้วก็นี่ขนลุก
มันจะมาแล้วขึ้นไปหักตายหมดแล้ววะ
ขอโทษเอ้ยเจ้ามีอีหยัง
ขึ้นไปอย่างขึ้นไปอย่าง
เห็นมันเปลี่ยนเห็นมันสกปรกเด็กก็เลยสิไปกวาด
อีน้อยกับบัดเจ็บ
กันนั่นล่ะก็บ่ให้มันมาเสียสันจะมีหยังกับข่อย
นี่มีของจะมาฮือ
อีหลีจริงเลยหยัง
พอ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 แป้ง
อุ้ย
อุ้ย
ยังเนี่ยของแพงจะดิ
แป้ง แพงกะซื้อมาจากเมียงนอก
อุ้ย
ผู้หญิงใหญ่ฝากมาบอกว่าต้อนรับเข้าสู่บ้าน
เฮ้ยมันคือดีก็คอยแท้เรื่อย
เออแม่นเปิดห้าขอบหัวเปิดห้าโบคนจอคนใจเปิดห้าหมดอะ
ตี
เออเอาไปลองใจพอ
ปาดเอามาต่างประเทศปะเนี่ย
แมน
อุ้ยก็ดีแต่มันก็ดีก็คอยแท้
แมนแล้วโอเคเอาไปใจนะเดี๋ยวคือเดี๋ยวเดี๋ยวกวาดบ้านแล้วเอาไปใจเลยน่าจะได้งามๆ
คอยซึ้งหลาย ใส่ได้เลยบอกเอ้ย
ใส่ได้เลยแต่ตอนนี้ก็ใช้ได้
ตีจะลองให้คอยเบิ่งก่อนบ่
เออ <laughs> โอเค
ตี
โอ้บอบอบอมันบอกโอเค
เอาตี
มันบอกโอเคคือแบบได้แล้วอันหนึ่ง
เสียงว่าของข่อยเจ้าบ่ต้องใส่ดอก
ใช่แล้ว
ข่อยบ่ให้ใส่ดอกข่อยเว้าซื่อตามมารยาท
โอเคโอเค โอเคอ๋อ โอเคไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
เจอเจอกันโอเค
งาม คืองามแต่ว่า ไปใส่ดีกว่าเศร้ากวนละบ้าน
พจมาน ซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง
อีหยังเดี๋ยวไหนห่วย
ขอดูหน่อย
ไอ้อันนี้แม่บ่มีน่ะ
เอามา ขอดูหน่อยน่าอะไรอ่ะ อะไร
แป้ง
แป้งใคร
แป้งมาจากเมียงนอกคุณนายให้ข่อยมา
ขอหน่อยสิ ขอฉันดูหน่อย
บ่ได้ดอก
ขอดูหน่อย
สิเบิ่งไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ห่วย ก็ยังว่าของข่อยยายอันนี้แหม จะเอาไปทำอะไรคะ
ขอดูหน่อยนิดนึง
อืม นิดเดียวเด้
อืม อุ้ยน่าใช้จริงๆนะ ขอยืมหน่อย
บ่ได้ดอกคุณนายให้ข่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาคืนจริงๆใช้นิดเดียวปะปะปะนิดเดียว
บ่เดี๋ยวคุณนายจะว่าข่อย คุณนายสิว่าข่อย
ไม่ไม่ว่าไม่ว่าเราก็อย่าบอกเขาสิ
แต่ว่ามันก็ได้มาฟรีเด้
อืมแบ่งแบ่งกันใช้เนาะ
แต่ว่ามันสิใส่นำกันได้บ่
ได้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  ใช้ด้วยกันใช้ด้วยกันเนาะเนาะเนาะ
คุณนายสิว่าข่อยบ่ว่า
ใช่เถอะ เอามา อืม ดีมาก ขอบคุณนะ
เอาเอา เอามาคืนข่อยเด้อมื้ออื่นน่ะ
ค่ะ
ยายอะ คุณนายสิว่าข่อยบ่ว่า
แป้งพจมาน น่าจะดีนะเนี่ย ไหนลองทาสักหน่อยสิ ใช้ดีเหมือนกันนะเนี่ย เนียนเชีย นอนดีกว่า ผู้หญิงเราต้องสวยก่อนนอน เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไหนดูสิ ตื่นมาแล้วยังสวยเหมือนเดิมไหม อะไรเนี่ยทำไงดีหน้ามีแต่สิวมีแต่เม็ดทำไงทำไงทำไงพจมานพจมานพจมานพาไปหาหมอที
โอ้ยแม่นหยังอีกน้อเดี๋ยวนี้ห่วยบ้านหลังนี่วุ่นวาย
อีคุณนาย
ว่าไง
แผนแรกมาสำเร็จ
อ๋อ ได้เหรอ
อู้ ยี่นั่นมัน อีด้วยนะเงา
มาตาย
อู้
เสียลม
เอาของมันมาใจหยังกับบ่ฮู้
เออแล้วอย่างเงี้ยจะได้ต่อนี่
นี่เป็นคนมีความคิดเข้าอินเทอร์เน็ต
อืม มาได้มาได้มามาเลย
นี่ สาหนู
เออ
ใส่ให้มันกินตึงวันนะ
ได้
มันจะเป็นแบบโมเมนต์ว่าค่อยๆตายตายไปค่อยๆเอาใส่เนาะ
ดีมากดีมาก
แล้วไปให้มันกินใส่ใส่
เออ อย่างนี้คนตบรางวัล ใส่มัน
ขอคุณใช้กลางได้ก่อนจ้ะ
บ่เอา
อ๋อมาได้ออนเล่นของสูง
เอาไก่อีพจมานคนเดียวปอ ใส่ใส่ใส่
ใส่ใส่ใส่กลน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 โอเค อันนี้จะฮื้อน้องก็คุณนายไปฮื้อดิ
เอา จอยไปฮือมันก็ได้
จอยไปฮื้อแหมอ่ะโอเคอันน้องฝากนี่เด้อเออโอเคเดี๋ยวปากัน
อ่า
อยู่นี่ลำบากอยู่บ่
พจมาน
ข่อยว่าเป็นแต่ลำบากเป็นมอเตอร์ไซค์
พจมานเธอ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 
โอ้ยแม่นหยังอ
อุ้ย
ี กเดี๋ยวนี้
มีหน้ามาจากเมียงนอกนี่
ง่ายอันนี้โอ้ยไม่ยุ่งจะตักกับข่อย
ลองจิ้มพอหน้ามาจากเมียงนอกพอตีโรยโรยตั้งนอกนี่มันเป็นสาลายจากเมียงนอก
อีหยัง น้ำนี่นะใส่สาหร่ายดีปะนั่นติ
อืม ใช่ ดีขนาดเป็นอาหารคลีน
ปั๊ด
กูจะอาหารคลีนก่อ
แปลว่าหยังเนาะไปบ้านข่อยแปลว่าหยัง
โอ้ยกินแล้วจะผอม
อุ้ยตีข่อยอยากหุ่นดีพอดีเลย
เออเออ เออกินกิน
ผู้ใดมาให้ข่อยเนี่ย
คุณนายใหญ่นะกะเปิ้นห้าตัวจะตาย
โอ้ยนึกว่า นึกว่าคุณไส้กลางฝากมาให้หาขวง
เออ โอ้คุณซ้าย คุณซ้ายไปบอกแทนให้อยู่เออ
ดี อีหลีบ่เอ้ย
เอออีหลีอีหลีอีหลีเอออีหลีเนี่ยแมนแมนโอเค
เอา
เดี๋ยวขอแยกกันกันเด้อ
เอากินได้อีหลีไหมบ่
กินได้กินแล้วจะผอมหุ่นเพี้ยนอย่างนี้
อุ้ย ดีเนาะคุณนายนี่ก็เด้อ
เดี๋ยวแยกกันเด้อ กวาดบ้านละไว้กวาดบ้านละไว้
คุณหญิงใหญ่ก็ดีเออ ไปโลดเอ้ย
เปิดเปิดทีวีละไว้ตอนเดี๋ยวไปปิดกันบาย
เออ ถ้าว่าแปลงกับท่านใส่อยู่เอานั่นเอานี่มาให้ดีดี กินจังหวัด
พจมานมานี่หน่อย
โอ้ยจะมันยังบุเอิญยังไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วค่ะเอิญยังเนาะค่ะ
โอ๊ย ปวดหัว
จิ๊กกี้กะจิ๊กกี้จิ๊กกี้จิ๊กกี้เฮ้ยคุณชายกลางดีดีเอานี่ให้คอย เอ้ย เอ้ยไอ้น้อยเจ้าเป็นหยัง ไอ้น้อยไอ้น้อยเจ้าเป็นหยังนี่ฮะ เอาเฮ็ดใจดีๆเอาเจ้าเป็นหยังย่านี่วงใดคือดีๆอยู่เฮ็ดหยังปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจปั๊มใด เฮ้ยปั๊มตั้งแต่เรียนบ่จบเฮ้ยตั้งใจดีเฮ้ย ไอแพดไอแพด จังสี่ต้องท่อหนึ่งหกหกเก้าเฮ้ย แต่ว่าแล้วเป็นยังวะกินสายนู้นเด้นี่มาไงเนี่ย เห็นซักซังสิจะเป็นตั้งไงวะ สารหนู สารหนูมันเกี่ยวกับของกิน เฮ้ยสามันโทรก่อน ฮัลโหล มีคนจะขาดใจตายอยู่บ้านโลหะหนักจ้ะ ฟ้าฟ้ามาเด้อ เออซ้ำนี่ละเพื่อนสิตายแล้วเร็วๆ เกิดเป็นคนใส มาสั่งลำบากเด็ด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 เด ลำบากอีเด้ใส่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่นี่ล่ะ
จะบ่นทำไมเนี่ยบ่นอะไรนักหนา
ไม่ยัง
ทำงานก็ไม่ดีเอามานี่เดี๋ยวทำเอง
คุณนายข่อยเก็บ
ก็จะทำอ่ะ
เพิ่นสิด่าข่อย
เออ
เฮ็ด
ไปเลย
เฮ็ดไหมเฮ็ด เฮ็ดงานเด้อ
เออ
มองนี่มองนี่มองนี่ นี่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 เฮ้ยงานเด่นกว่า
โอ๊ยกลิ่นอะไรเนี่ย ทำไมกลิ่นมันเหม็นอย่างนี้เนี่ย โอ๊ย
แก้ว
ทำไมเวียนหัว
บุก บุกบุก
โอ๊ยปวดท้องด้วย
เอาเอาไอ้เขียวจะเป็นยัง
ไม่รู้อ่ะเวียนหัวโอ๊ยปล่อยนี่ใคร
เอา พจมานพจมาน
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจ้าเป็นยังนี่เอาเอาอุ้ยอากาศมาขึ้นเฮ้ยตะกัวอยู่ในสีแน่เลยไปไปไปโรงพยาบาลเร็ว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 มาสิพอท่านเร็ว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 
เกาหลี ดูด้วยกันไหมเกาหลี
อีหยังยังเกาะ
เกาหลี
โอ้ <laughs> บอกสิเฟซบุ๊กพี่อะไอ้ คุณชายกลางข่อยมาก
โอ้ยสุดล็อกเกาหลียังเนี่ย
โอ้ยเกาหลีกับเกาหลีเนี่ยบอกมันสัดๆเนี่ยถอก เซลฟี่กว่า
โอ้ยเบา โอ้ย
สวย สวยงามมาก เสียงดังบ่เกรงใจผู้อื่นอุ้ยใหญ่ โอ้ย มีแต่เรื่องแต่ล่าบ้านหลังนี่เลยย่อยเจ้าเป็นหยัง เป็นหยังเดี๋ยวนี้เอาซักอยู่นั่นล่ะบ่บอกจักแท้เป็นหยังเป็นหยังอีหยัง แม่นหยังนี่ อีหยังโอ้ยอย่าว่ากัดเด้อนี่โอ้ยหมู่บ่ได้ทานไฟฉายนี่มันมีแม่งกันนิดเจ้าไฟซักก็สิเป็นหญ้าว่าเนาะเงินเดือนก็มีนี่มันหยังบ่มีอึดของกินก็บ่กินทานไฟฉายมาไปโรงพยาบาล สิบ่ทันตายนะแม่ เร็วๆ
อีหยมันเป็นอย่างนั้น
เป็นยังกระบอกงู
โอ
สง้สัยเขาต้องพอมีพจมานเป็นคนใหม่แล้วล่ะ
ย โอ้ยไปเอาไปเอามันก่อนนะก่อนมันก่อนอีนั่นน่ะบอกไว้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 
ก็คือได้ละสองคุณนาย เมืองศรีวิไลนี่มันก็ดีเหมือนกันนะเฮ้ยมาอยู่ไทยโดนพูดภาษากลาง
พจมาน
ขา
อากาศหนาวแล้ว
อุ้ย อะไรนี่คุณชายกลาง
ฉันเป็นห่วงเธอนะ ฉันรักเธอมากเพราะเธอเป็นคนดีมาก
แม่นหยังเนาะนี่ว้ายอยู่สื่อมาบอกหาเข้า
พจมาน
อะไรคะ
เรามาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะ
จริงเหรอคะ จะชวนไปไหน คุยให้จบก่อน
ฉันรักเธอนะ
จริงๆเหรอ เฮ้ยเจ้าพ่อหูเจ้าพ่อข่อยก็อยากแต่เจ้าจะโดนแล้ว อ่ะอย่างนั้นเราก็ไปกัน ในที่สุดข่อยก็สมหวังชายกลางก็เสียดข่อย